ความแตกต่างระหว่างปุถุชนผู้ไม่ได้สดับกับอริยสาวกผู้ได้สดับ เมื่อได้สมาธิ พระสูตรที่หนึ่งและสองอยู่ด้วยกัน พระองค์ตรัสอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกเหล่านี้มีอยู่ในโลกหาได้ในโลก สี่จำพวกอะไรบ้างคือ จำพวกที่หนึ่ง บุคคลบางคนในกรณีนี้ เพราะสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย บรรลุฌานที่หนึ่ง เขาย่อมชอบใจธรรมนั้นปรารถนาธรรมนั้นถึงความยินดีด้วยธรรมนั้น เขาดำรงอยู่ในธรรมนั้นน้อมใจไปในธรรมนั้นอยู่มากด้วยธรรมนั้นไม่เสื่อมจากธรรมนั้น เมื่อทำกาละย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าพรหมกายิกา หนึ่งกัปเป็นประมาณอายุของเทวดาเหล่าพรหมกายิกา ปุถุชนดำรงอยู่ในชั้นพรหมกายิกานั้นจนสิ้นอายุ เมื่อประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นหมดสิ้นไปแล้ว ย่อมเข้าถึงนรกบ้าง สัตว์เดรัจฉานบ้าง เปรตวิสัยบ้าง ส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาค ดำรงอยู่ในชั้นพรหมกายิกานั้นจนตลอดอายุ เมื่อประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นหมดสิ้นไปแล้ว ย่อมปรินิพพานในภพนั้นเอง ภิกษุทั้งหลายนี้เป็นความแปลกกัน เป็นความแตกต่างกัน เป็นความมุ่งหมายที่ต่างกัน ระหว่างอริยสาวกผู้ได้ฟัง กับปุถุชนผู้ไม่ได้ฟัง ในเมื่อคติอุบัติยังมีอยู่ ฌานที่หนึ่งเหมือนกัน ถ้าเราทำได้ รักษาไว้จนไม่เสื่อม เมื่อตายไปก็ไปเกิดที่เดียวกันกับเมตตา ก็คือเทวดาชั้นพรหมกายิกา และมีอายุหนึ่งกัปเท่ากัน ผลก็เหมือนกันอีกว่า ถ้าเป็นปุถุชนผู้ไม่ได้ฟังหมดอายุขัยจากเทวดาก็ นรกบ้างกำเนิดสัตว์เดรัจฉานบ้างเปรตบ้าง ส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาคก็ปรินิพพานในภพนั้นนี่ เช่นเดียวกัน อันที่สองข้อถัดไป อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในกรณีนี้เพราะสงบวิตกวิจารเสียได้จึงบรรลุฌานที่สอง เขาย่อมชอบใจธรรมนั้นปรารถนาธรรมนั้นถึงความยินดีด้วยธรรมนั้น เขาดำรงอยู่ในธรรมนั้นน้อมใจไปในธรรมนั้นอยู่มากด้วยธรรมนั้น ไม่เสื่อมจากธรรมนั้น เมื่อทำกาละย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าอภัสระ ภิกษุทั้งหลายสองกัปเป็นประมาณอายุของเทวดาเหล่าอภัสระ ปุถุชนดำรงอยู่ในชั้นอภัสระนั้นจนตลอดอายุ เมื่อประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นหมดสิ้นไปแล้ว ย่อมปรินิพพานในภพนั้นเอง นี้เป็นความแปลกกันเป็นความแตกต่างกัน เป็นความมุ่งหมายที่ต่างกันระหว่างอริยสาวกผู้ได้สดับ กับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ในเมื่อคติอุบัติยังมีอยู่ กำลังของฌานที่สอง ไปไหนไปอภัสระ อายุสองกัปเท่ากัน ปุถุชนก็หมดอายุไข ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ลงนรกได้ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานได้ไปเป็นเปรตได้ ส่วนสาวกของพระพุทธเจ้าก็ปรินิพพานในภพนั้นเมื่อหมดอายุไข ต่อมา อีกประการหนึ่งบุคคลบางคนในกรณีนี้ เพราะความจางคลายไปแห่งปิติ จึงบรรลุฌานที่สาม เขาย่อมชอบใจธรรมนั้น ปรารถนาธรรมนั้น และถึงความยินดีด้วยธรรมนั้น เขาดำรงอยู่ในธรรมนั้นน้อมใจไปในธรรมนั้น อยู่มากด้วยธรรมนั้นไม่เสื่อมจากธรรมนั้น เมื่อทำกาละย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าสุภกิณหา สี่กัปเป็นประมาณอายุของเทวดาเหล่าสุภกิณหา ปุถุชนดำรงอยู่ในชั้นสุภกิณหานั้นตราบเท่าตลอดอายุ เมื่อประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นหมดสิ้นไปแล้ว ย่อมเข้าถึงนรกบ้าง กำเนิดสัตว์เดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้าง ส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาคดำรงอยู่ในชั้นสุภกิณหานั้นจนตลอดอายุ เมื่อประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นหมดสิ้นไปแล้ว ย่อมปรินิพพานในภพนั้นเอง ฌานที่สามไปไหนไปที่เดียวกันกับมุทิตาก็คือ เทวดาชั้นสุภกิณหามีอายุสี่กัป เช่นเดียวกันปุถุชน ก็กลับมาเกิดอีก ในทุกขติด้วย ส่วนสาวกของพระพุทธเจ้าปรินิพพาน นี่คือความต่าง เช่นเดียวกันกับฌานที่สี่ จริงๆองค์ของสมาธิตั้งแต่ฌานที่หนึ่งถึงฌานที่สามมีมากกว่านั้น นะอาตมาอ่าน เอาแค่หัวข้อเอาไว้เพื่อกระชับเวลา ฌานที่สี่ เมื่อเราทำได้จนกระทั่งไม่เสื่อม ตายไปไปไหน ไปเป็นเทวดาชั้นเวหัพพละ และหมดอายุไขของเทวดาชั้นเวหัพพละ หากเป็นปุถุชนก็ไปนรกไปเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเป็นเปรต ส่วนสาวกของผู้เจ้าก็ปรินิพพานในภพนั้น และเทวดาชั้นเวหัพพละก็อายุห้าร้อยกัปเหมือนเดิม นี้ก็เป็นความต่างกันของบุคคลสี่จำพวกนี้ อันนี้คือก้อนแรก เราจะเห็นถึงความเท่ากันของ ที่หมาย เมตตาเท่ากับฌานที่หนึ่ง กรุณาเท่ากับฌานที่สอง มุทิตาเท่ากับฌานที่สาม อุเบกขาเท่ากับฌานที่สี่ ฌานหนึ่งไปพรหมกายิกา ฌานสองไป อภัสระ ฌานสามไปสุภกิณหะ ฌานสี่ไปเวหัพพละ อายุไขก็ตามชั้นของเทวดานั้นๆน่าสนใจอยู่ตรงนี้ ปุถุชนกลับมาเกิดอีก และไปเกิดในทุกขติด้วยนรกกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเปรต ส่วนสาวกของพระพุทธเจ้าปรินิพพาน นี่คือข้อดี พวกเราก็รักษาข้อดีนี้เอาไว้ละกัน จะได้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง การที่เราได้ยินได้ฟังธรรมอยู่ประจำอยู่บ่อยๆอยู่เรื่อยๆ เราก็ต้องพยายามรักษาตรงนี้ให้มาก ไปดูอีกพระสูตรหนึ่งเราจะได้เห็นว่า ทำสมาธิได้ มากแค่ไหน แต่ถ้ายังไม่ได้ยินได้ฟังธรรม ก็ยังต้องกลับมาเกิดอีก ก็เป็นความแตกต่างระหว่างปุถุชนผู้ไม่ได้สดับกับอริยสาวกผู้ได้สดับเมื่อได้สมาธิพระสูตรที่สอง พระองค์ตรัสอย่างนี้ว่าภิกษุทั้งหลายบุคคลสามจำพวกเหล่านี้มีอยู่ในโลกหาได้ในโลก สามจำพวกอะไรบ้างคือ บุคคลบางคนในกรณีนี้ เพราะก้าวล่วงรูปสัญญาเสียได้โดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะการไม่ใส่ใจซึ่งนานัตตสัญญา จึงเข้าถึงอากาสานัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สุด ดังนี้แล้วแลอยู่ เขาย่อมชอบใจธรรมนั้นปรารถนาธรรมนั้น ถึงความยินดีด้วยธรรมนั้น เขาดำรงอยู่ในธรรมนั้นน้อมใจไปในธรรมนั้น อยู่มากด้วยธรรมนั้น ไม่เสื่อมจากธรรมนั้นเมื่อทำกาละ ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดา ที่เข้าถึงชั้นอากาสานัญจายตนะ ภิกษุทั้งหลายเทวดาที่เข้าถึงชั้นอากาสานัญจายตนะ มีอายุประมาณ สองหมื่น กัป ปุถุชนดำรงอยู่ในชั้นอากาสานัญจายตนะนั้นจนตลอดอายุ เมื่อประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นหมดสิ้นไปแล้ว ย่อมเข้าถึงนรกบ้าง กำเนิดสัตว์เดรัจฉานบ้าง เปรตวิสัยบ้าง ส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาคดำรงอยู่ในชั้นอากาสานัญจายตนะจนตลอดอายุ เมื่อประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นหมดสิ้นไปแล้ว ย่อมปรินิพพานในภพนั้นเอง นี้เป็นความแปลกกันเป็นความแตกต่างกัน เป็นความมุ่งหมายที่ต่างกันระหว่างอริยสาวกผู้ได้ฟังกับปุถุชนผู้ไม่ได้ฟัง ในเมื่อคติอุบัติยังมีอยู่ อากาสานัญจายตนะก็เป็นสมาธิอีกอันหนึ่งที่อยู่สูงกว่าฌานที่สี่ คือถ้าเราเรียงลำดับสมาธิเนี่ยฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามฌานที่สี่ เหนือจากฌานที่สี่ไปก็คืออากาสานัญจายตนะ คนทำได้สมาธิขั้นนี้ น่าจะหาได้ยาก แต่ก็คงมีคนทำได้ แล้วเราดูอายุไข สองหมื่นกัป โลกเกิดขึ้นโลกถูกทำลาย สองหมื่น ครั้ง อันนั้นคืออายุไขคือยืนยาวมาก แต่สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นปุถุชน แม้มีอายุ สองหมื่น กัป สุดท้ายก็ เมื่อสิ้นอายุไข ก็ไปเกิดในนรกไปเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเป็นเปรตได้ ดังนั้นสมาธิขั้นจะสูงขนาดไหนก็ตาม ถ้าเราเป็นผู้ที่ไม่ได้ยินได้ฟัง เสี่ยงสูง รอดนรกยาก สองหมื่น กัปไม่น้อย เช่นเดียวกันสมาธิขั้นที่สูงกว่าอากาสานัญจายตนะก็คือสมาธิขั้นวิญญาณัญจายตนะ สมาธิขั้นนี้ ถ้าใครทำได้แล้วไม่เสื่อม ตายไปก็จะไปเป็นเทวดาที่อยู่ในชั้นวิญญาณัญจายตนะ เทวดาที่อยู่ในชั้นนี้ มีอายุ สี่หมื่น กับ สี่หมื่น โลกเกิดขึ้นโลกถูกทำลาย สี่หมื่น เที่ยว ถึงจะสิ้นอายุไข แต่เมื่อสิ้นอายุไขแล้วปุถุชน ก็ไปนรกไปเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเป็นเปรต ส่วนสาวกของพระพุทธเจ้าก็ปรินิพพานที่ภพนั้น นี่คือความต่าง และอันสุดท้ายบุคคลจำพวกที่สามก็คือ เหนือจากวิญญาณัญจายตนะก็จะเป็นอากินจัญญายตนะ อันนี้จะไม่ลงรายละเอียดว่าสมาธิพวกนี้เป็นอย่างไร เพราะว่า ถ้าเราอยากได้สมาธิขั้นนี้ทำฌานสี่ให้คล่องก่อนแล้วเราจะเห็นทางไปเอง ตัวอากินจัญญายตนะ ใครทำได้แล้วไม่เสื่อม เมื่อตายไปก็จะเป็นเทวดาที่เข้าถึงชั้นอากินจัญญายตนะ เทวดาชั้นนี้มีอายุ หกหมื่น กัป ไม่ใช่ หกหมื่น ปี หกหมื่น กัป โลกเกิดขึ้นโลกถูกทำลาย หกหมื่น เที่ยวนั่นแหละคืออายุไขของเขา และถ้าเป็นปุถุชนหมดสิ้นอายุไข หกหมื่น กัปก็ไปเกิดในนรกบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้างเปรตบ้าง ส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาคก็ปรินิพพานในภพนั่นเอง นี่คือความต่าง นี่ก็เป็นบุคคลอีกสามจำพวก เบ็ดเสร็จวันนี้เราเห็นเลยว่าข้อแตกต่างระหว่างปุถุชนกับสาวกของพระอริยะ ต่างกันเยอะมาก แม้ทำสมาธิได้เหมือนกัน ไปเกิดที่เดียวกันด้วยซ้ำ มีอายุไข ตามชั้นของเทวดาเหมือนกันด้วย แต่ความต่างต่างตอนไหนต่างหลังจากหมดอายุไข พวกหนึ่งหมดอายุไข ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด พวกหนึ่งหมดอายุไขก็ปรินิพพาน นี่คือความต่าง พวกเราเองก็พยายามสั่งสมเอาไว้นะ สั่งสมสุตตะ สั่งสมการได้ยินได้ฟังไว้ และก็จำให้ได้ และเอาไปทำความเข้าใจเพื่อเราจะได้แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น ก็จะได้เห็นว่าอายุยืนขนาดไหนก็ไม่รอดนรก เราจะเห็นว่าสังสารวัฏมันยาวนาน หกหมื่นกัปผ่านไป เราก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไป สังสารวัฏนี้หาเบื้องต้น หาสุดจบคือเบื้องปลายลำบาก เพราะมันหาที่สุดไม่ได้เลย เราเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดมานับไม่ถ้วน ก็ให้พยายามละกันนะว่า ทำอย่างไรเราจะรักษาเหตุปัจจัยที่ดีของเราเอาไว้ให้ได้ พระพุทธเจ้าในอดีตเนี่ยกว่าจะได้เกิดขึ้น ย้อนหลังไปเก้าสิบเอ็ดกัปมีพระองค์หนึ่ง ย้อนไปอีกสามสิบเอ็ดกัปมีสองพระองค์ และก็ยุคเรานะมี สี่ แต่ขนาดเรามีสี่ยังเกิดไม่ทัน ถูกต้องไหม แล้วคิดดูว่าถ้าห่างกันขนาดนั้นเราจะไปอยู่ไหน ก็ถือว่าเราสร้างเหตุปัจจัยที่ดีแล้วเราเกิดยังทัน ทันมาเจอคำสอนพระพุทธเจ้าทันได้มีโอกาสประพฤติตามคำสอนพระพุทธเจ้า ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของพวกเราที่ ทำสิ่งเหล่านี้ให้ บรรลุถึงเป้าหมาย กระทำที่สุดแห่งทุกข์ในความเป็นพระอริยบุคคลนั่นเอง ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายต้องท่องเที่ยวอีกต่อไป เนี่ยเราก็ได้วิธีหลุดพ้นเพิ่มอีกหลายแบบ อันนี้เราก็แค่เห็นว่ากำลังสมาธิแต่ละอัน หรือการที่เราเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาที่เรารักษาได้ ตายแล้วเราไปไหนเราก็จะได้เห็นภาพว่าอ๋อนี่หลังจากตายเราจะได้เกิดเป็นอะไร แต่ถ้าใครไม่อยาก ท่องเที่ยวอีกต่อไป ก็ทำ เห็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาหรือฌานหนึ่งถึงสี่ แล้วก็อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเท่ากันเลยก็คือสิบเอ็ดอัน สิบเอ็ดอันนี้เราเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่ง แล้วก็เห็นถึงความที่มันมีความแตกทำลายไปเป็นธรรมดา นั่นนะเราเห็นอย่างนี้ก็สามารถสิ้นอาสวะได้ในปัจจุบันชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้า พระสูตรก็เกี่ยวข้องกันอยู่ เราก็จะเห็นว่า อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง มีวิธีการเอาตัวรอดจากสังสารวัฏหลายแบบ จะเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้า ก็ได้ จะมาเห็นตัวสมาธิตัวพรหมวิหารทั้งสี่ โดยตัวมันเองว่าเป็นของมีเที่ยงของแตกดับก็ได้ หรือจะอาศัยแค่เราได้ยินได้ฟังธรรม ให้เราก็รักษากำลังของพรหมวิหารทั้งสี่ของเราไว้รักษากำลังสมาธิของเราไว้ เพื่อเวลาตายเราก็จะได้ไป ตามภพภูมิของเหตุปัจจัยที่เราสร้างและเราก็จะได้ปรินิพพานในภพนั้น